I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
การก่อนกี้หนหลังข้างเก้ายกมาเว้าเอาตอนผู้เกิดรุ่น บุญกุศลสร้างโบราณทานบ่ไล่ละสละของกินท่านสืบสานน่านมือ ผู้คนถือศีลสร้างทางทางเที่ยวทอง เทียนแต่งปองห้องล่องสำรองไว้เมื่อตาย แม่นสิทุกข์ยากให้ไทยไก่เพิ่นบ่ลำ ผู้ใหญ่ซอยสู้ซอยซ้ำนำคำลูกหลาน การเก้านั่นคันเห็นเป็นสุขคักบ่ฮู้จักมักคุณคุณท่านก็เลี้ยงดู คนพลัดบ้านซ่านซ้มลมป่วยหอดข้าวซ้วยป่วยไข่ไผหูกะซอยกัน คนอีสานนั่นอาลีทวนทีจวบมือนี้ดีให้คักหลาย มีรอยยิ้มอารมณ์ดีน้องพีบ่มีขาบ่มีตีมีแต่สู้ซอยสั่งเมืองบ้านสืบสาน สุขสมแล้วเมืองใดบ่มีทออีสานน้อบ้านข่อยเขาย่องกาวขาน สาวสวยลำงามใจกายาของยามละมองอยากได้ไปให้อีแม่แย่งเมืองเด้ ของเด็กน้อยนายนางสอนง่ายพากันลังลายลายเรียนรู้วิทยา เติบใหญ่กล้าการก่อความดีผองไพ่พานพวกเว้นไก่นา สงซอยสั่งสอนโยมให้หูป้องเหตุข้องเก่าหยุดยั้งโยงเหยื่อต่อใย ผองไทยเท้าเทิดทูนพุทธศาสตร์ราษฎรซอยสั่งเมืองบ้านสืบสานท่านเอ้ย ไทยทุกท่านเที่ยวทองเมืองอีสานใจสลานลื่นล่มลุงเรื่องเมืองบ้าน สามสายน้ำเนื่องน้องน้ำท้า โขงชีมูลผ่านเลี่ยงลงเลี้ยวลวดไหล ไหลเลื่องเลื่อยลวดลงล่องลมโขงคุณขาวขวงข่อยหัวขามขาดแค้น แดนดงดาวดูดีโดดเด่น ไทยเล่าเป็นพี่น้องนั่นน่านเนินนับเนืองมาพี่น้องเอย
เจริญพรญาติโยม ท่านสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ก็เป็นมื้อวันที่5วันที่5 ธันวาคม 2564สำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อจัดงานวันพ่อ เรียกว่างาน ฉลองวันเกิดอายุวัฒนามงคลของอาตมาภาพ พระอาจารย์มหาคำตันทิตยาโนเดี๋ยวก็ ฉลองกุฏิใหม่กุฏิเจ้าอาวาสใหม่ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมงานอยู่ ประมาณ 10 โมง 30 นาที กะพระสงฆ์เก้ารูป จะได้เจริญพระพุทธมนต์ สวดทักษิณานุปทาน แล้วก็ฉันภัตตาหาร ฉันภัตตาหารเพล ให้อาตมาภาพขออนุโมทนาเจ้าภาพ เจ้าภาพ ได้เพื่อนเพศที่ได้บริจาค ได้ทำบุญมา อย่างเช่นคุณโยมจันทิมา เหล่าทรัพย์ ก็เป็นเจ้าภาพถวายพระสงฆ์ 3,000 บาท คุณโยมกมลนิด พรหมมา หรือผีเสื้อดอกไม้ คุณโยมผีเสื้อดอกไม้ เพิ่นก็ได้สมทบเฮ็ดบุญมา 2,000 บาท คุณโยมสนม ทองเจี้ยง 500 เดี๋ยวก็มีเจ้าภาพไอศกรีม พระอาจารย์เดชณรงค์ เตชะธัมโม คุณแม่ครูรอง ครูรอง แล้วก็ญาติโยมทุกท่าน ทีมสรพัญญะ สถิตธรรมเสียงทอง หลายคนหลายท่านนะ เจ้าภาพเจ้าการ ผู้ที่ได้เป็นเจ้าภาพในมื้อนี้งานวันเกิดครบรอบอายุ 39 ปีของอาตมาภาพ เดี๋ยวจะให้โยมไปเบิ่งโรงทานเนาะ โรงทานจะมีโรงทานไอศกรีม โรงทานไอศกรีม โรงทานหลายโรงทาน โรงทานก๋วยเตี๋ยว โรงทานข้าวจี่ โรงทานน้ำปานะ ครับ ผมอาจารย์นิมนต์กันหน่อย ครับผม ครับ
ฮอดเที่ยงคืนแล้ว
เพราะว่า ครับ โรงทานก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บของแม่ชี เพื่อนพ่อก็แม่ชีผ้าไหม นี่แม่ชีผ้าไหมนี่
เป็นที่ดอกไม้สาธุ
อย่างผ้าไหมนุสราเผื่อแผ่ ตอนนี้ญาติโยมก็เดินทางมา
นั่งตามสบายแล้วจ้ะ
ถามอีกขั้นหนึ่งย้อนหลงทาง
นี่พระอาจารย์เดชณรงค์ เตชะธัมโม เจ้าคณะตำบลสามัคคี เจ้าอาวาสวัดคอนสาย ได้เดินทางมาฮอดสถานที่แล้ว ที่วัดบะยาว ตำบลหนองหมี อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร มื้อนี้ให้ญาติโยมทุกท่านได้ร่วมบุญนำกันเด้อ ได้ร่วมบุญวันพ่อ อุทิศไปหาพ่อที่ล่วงลับไปแล้ว แล้วก็พ่อที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็ร่วมบุญกับพระอาจารย์ งานวันเกิดอายุวัฒนะมงคล แล้วก็ร่วมบุญ ฉลองกุฏิใหม่ จักหน่อยกะจะได้วิธีการเจริญพระพุทธบุญ ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์เก้ารูปเก้าวัด แล้วก็วิธีการฟ้อนรำของเด็กน้อยเยาวชน แล้วก็สารพันอย่าง มื้อนี้อาตมาภาพจะมีทุนการศึกษามอบให้นักเรียนเยาวชนเก้าทุน สำหรับคลิปนี้ก็คงพอแค่นี้เนาะ เดี๋ยวให้ญาติโยมติดตามชมตอนต่อไป ขอให้ญาติโยมทุกท่านที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศล กะญาติโยมท่านใดจะร่วมบุญร่วมกุศลกับอาตมาภาพ กะขอเรียนเชิญเจริญพรเด้อ ตอนนี้ก็ยังทัน มื้อนี้อาตมาภาพขอยุติเพียงแค่นี้ ไลฟ์สดเพียงแค่นี้ ขอกล่าวคำว่าขอเจริญพร
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม